สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ HydroPalmnic เนาะสืบเนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับโทรศัพท์ของผมนั้นทำการแจ้งเตือนมาว่า memory ใกล้เต็มแล้วนะครับลองไปเลื่อนเลื่อนดูนะครับปรากฏว่ายังมีผลงานของลูกฟาร์มของผมนะครับอีกหลายบ้านเลยซึ่งผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะลงคลิปนะครับเป็นผลงานของลูกฟาร์มของ HydroPalmnic นะครับ ผลงานของลูกฟาร์มของผมนั้นมีใครอยู่ที่ไหนแล้วก็ปลูกอะไรเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
อย่างที่ผมปลูกตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็ มีฝนนิดนึงนะครับ ช่วงนี้แต่ก็ปลูกได้ครับ เพราะว่า โรงเรือนของเราเป็นตัวพลาสติกใสนะครับ เรามาดูผักสลัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นที่อนุบาลไว้นะฮะ นะครับ อยู่ที่ไหนก็ปลูกได้นะครับผม นะฮะผมก็ศึกษา YouTube นะครับ จาก พี่ปาล์มนะครับ ใน HydroPalmnic นะครับ ที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษามา แล้วก็สั่งเมล็ดพันธุ์ของพี่เขามานะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ผมปลูกตอนนี้อายุได้ สามวัน วันนี้เริ่มออกแดดนะครับ แต่เหมือนท่าว่าแดดจะไม่มีนะฮะ ตัวนี้เป็นผักสลัดนะครับ ที่ปลูกอายุประมาณ สามสิบสี่วันนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ไม่กว้างมากนะครับ ผักก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่าลืม ไปศึกษาในเพจของพี่เขาได้นะครับ HydroPalmnic นะครับ พี่เขาสอนรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ผมก็ศึกษาจากพี่เขานะฮะแล้วก็มีทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยสั่งจากพี่เขาได้นะครับ เพราะว่าเห็นใน YouTube ผักพี่เขา ทนแดดทนฝนดีนะฮะแต่ผมไม่ได้ ปลูกตากแดดไว้นะเหมือนพี่เขานะครับ ก็เลยจะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับว่าอยู่ที่เชียงใหม่ก็ปลูกได้นะครับ อยู่ที่ไหนเราก็ปลูกผักได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ที่จะคิดปลูกผักสลัดข้างบ้านเอาไว้ต่อยอด ในอนาคตต่อไปนะครับ สู้ๆครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อติ๊กค่ะ ก็มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้ว่าก็ใช้เวลาว่าง นะคะ ให้เกิดประโยชน์กับพื้นที่หน้าบ้านเล็กๆนะคะ ก็ ปลูกผักไฮโดร เพลินเป็นเพื่อนกับน้องปาล์มเป็นเพื่อนอในเพจ HydroPalmnic อยู่แล้ว ทีนี้เราก็ยกหูหาน้องเลย น้องก็บอกได้พี่จัดส่งมาเลย น้องก็ส่งมาเลยค่ะ ในช่วงระหว่างเพาะระหว่างอะไรเริ่มต้นเนี่ย น้องก็บอกว่าพี่ส่งการบ้านด้วยนะ น้องจะดูว่าโอเคเป็นไงรากแข็งแรงไหมอ่ะน้องเอ่อเพาะแล้วเป็นไงโตขึ้นไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้ น้องน้องจะช่วยตรวจการบ้านไอเราก็เหมือนเด็กนักเรียนนะเนอะ ไม่เคยส่งการบ้านครูค่ะ ส่งตอนที่ผักโตเลยนะคะ ก็ถ่ายรูปไปให้น้องดู ไอตอนครั้งแรกเนี่ยนะคะ เราอะ วางกับพื้นเลยเพราะบ้านเราเป็นพื้นหญ้าสนามหญ้าเราวางกล่องกับพื้นเลยเราไม่มีขาต้องขาตั้งอะไรที่จะมาวางกล่องนะคะน้องเห็นน้องก็บอกเอาไม่ได้พี่อ่าเราก็ search เน็ตเลยสั่งขาตั้งมานะคะโอเคเพราะรอบแรกผ่านไปงามค่ะก็แบ่งเพื่อนทานบ้างอะไรบ้างนะคะช่วงนั้นเราเพาะเมล็ดได้เยอะมาก นะคะงอกดีมากผลปรากฏกล่องไม่พอค่ะคราวนี้เราต้องหากล่องเพิ่มก็มาเจาะรูกันสนุกสนาน อ่าผักในช่วงหน้าหนาวของเราเนี่ยคือจะงามมากโตแบบดีมากเลยเรา happy มากเลยกับการปลูกผักในช่วงหน้าหนาวของเรานะคะในช่วงนั้นอันนี้เราปลูกผักกลางแจ้งเราต้องทำใจนะคะถ้าหน้าร้อนก็คือร้อนจัดน้องโดนแดดมากอะไรอย่างนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการหาสแลนมาค่ะ เราก็กางสแลนนะคะแต่คราวนี้เอ๊ะเราก็มาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผักน้องสีมันไม่โอเคเลยน้องโตช้าจัง อ๋อสาเหตุมันเกิดจากสแลนเพราะมันกันแดดได้ดีเกินไปอะค่ะเราก็เอาสแลนออกคราวนี้ทำใจปลูกผักตามสภาพเนอะอ่าค่ะ พอถัดจากช่วงหน้าร้อนก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นพวก ต้องระวังพวกแมลงที่มาวางไข่นะคะถามว่าในช่วงหน้าร้อนมีไหมมีมีค่ะ ก็ยังไงก็ต้องดูแลเนอะผักเราแต่ยังไงผักเราก็แข็งแรงอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยๆการปลูกผักมันก็เป็นการฝึกให้เราสังเกต ดูแบบ ใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็คิดว่าเฮ้ย ที่ผักเรามันมีสภาพอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไร จะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนอย่างน้อยๆมันก็ช่วยทำให้เราคิดได้นะคะว่าเอออันนี้มันจะต้องแก้แบบนี้ทำแบบนี้นะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะคะเพิ่มรายได้ให้ตัวเองด้วยค่ะ ขอขอบคุณนะคะน้อง ปาล์มแล้วก็ HydroPalmnic ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ร่วมแชร์ประสบการณ์ในการปลูกผักไฮโดรในครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่ออยู่นนทบุรีค่ะ ก็สนใจปลูกผักไฮโดรเนาะ ก็เลยทำแปลงผักแล้วก็ไปอบรมมา ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมแปลงผักของดาวเนาะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ปลูกไว้แค่ไม่ไม่กี่ลัง ก็แค่ทานในครอบครัวค่ะ ทานในครัวเรือนเนาะ ก็แนะนำก่อนตัวนี้ก็จะเป็นฟินเลนะคะก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะ เปลี่ยนน้ำเปล่าแล้วในกล่องในในในแปลงเนาะ ส่วนอันนี้อันนี้เพิ่งเก็บเกี่ยวไปค่ะ เป็นตัว green cos เอ้ย green oak green oak แล้วก็อันนี้กำลังเพาะต้นกล้าอยู่เป็นตัวผักกาดหอมอิตาลี แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว เลด ตัวเลดแต่ว่ากล้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เจอฝนไปนะคะก็เลยดูหงอยๆหน่อยส่วนโครงโครงของที่เราใช้ทำแปลงนะก็จะใช้ราวตากผ้าค่ะก็บ้านๆไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายก็ราวตากผ้าเก่าๆขาขาก็หักแล้วด้วย เนาะเอามาทำเป็น เป็นโครงหลังคากันฝนข้างในนี่ก็ใช้ตามสภาพค่ะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ใช้พลาสติกคลุมเป็นลักษณะนี้ส่วนตรงนี้อ๋ออันนี้เป็น เอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขยายเองแล้วก็อันนี้ของ HydroPalmnic ค่ะพอดีว่าไปอบรมกับเขาในการปลูกก็เลยเอ่อซื้อผลิตภัณฑ์เขาเป็นปุ๋ย เอ บี มาใช้ เนาะก็อันนี้เป็นลักษณะของแปลงเล็กๆที่เราปลูกทานในบ้านกันนะคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการอะไรแล้วก็ทุกอย่างก็ใช้โครงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยใช้ราวตากผ้าทำ ค่ะขอให้สนุกกับการปลูกผักนะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวแปลงผักของผมนะครับ ที่มีชื่อว่า เชอรินไฮโดรโปนิกฟาร์มนะครับผมซึ่งมีพี่ปาล์ม HydroPalmnic นะครับผมที่สอนผมตั้งแต่เริ่มต้นยัน ยันจบเลยนะครับผมและตอนนี้ผักผมก็มีอายุประมาณสามสิบกว่าวัน ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาก็ได้ได้ประมาณนี้แหละครับผม สามสิบกว่าวัน มาปลูกผักไฮโดรโปนิกกันเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกของที่บ้านนะคะ ค่ะในส่วนของเรือนโรงเรือนของเรานะคะ ก็จะมีขนาดสี่คูณหกเมตรนะคะ บรรจุกล่องผักสลัดไฮโดรโปนิกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนะคะ ก็มีผักอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่ทำการปลูกก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Red Oak Green Oak นะคะ Finlay Butternut นะคะ แล้วก็ Green Cos นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทดลองปลูก ในส่วนของ มะเขือเทศราชินีนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ารับการอบรมจากคุณปาล์มนะคะ ได้รับความรู้แล้วก็ต่อยอดผลิตผลผลิตของตัวเองให้ได้ผลผลิตสูงสุดนะคะ
เห็นไปนะครับก็คือผลงานของลูกฟาร์มของผมบางส่วนนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรง แข็งแรงเหมือนผักที่ผม และก็ลูกฟาร์มผมปลูกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ